ที่ทำก็แค่ มันจะได้
ชื่ออะไรทำอะไรมาก่อนมาทำเอ็มเวก่อนมาทำเอ็มเวทำอะไร
นะ
ฮัลโหล
ไม่เห็นเลยไม่เปิดกล้องเหรอคะ
เออเปิดหน้ากล้องให้พี่เขาเห็นหน้าหน่อย
อ๋อ วันนั้นผมเอากองอากาศไปส่งพี่แล้วพี่
อ๋อคุณจุ๋มนึกออกไหมคะคนที่เอากองอากาศไปส่งที่คอนโด
อ๋อนึกได้แล้วค่ะจำได้จำได้น้องผู้ชาย
ที่ อ่าอ่า อ่าอ่า
ครับคนที่จะหน้าตาดีๆหน่อยอะพี่คน
อ่าอ่า อ่า
ที่หล่อๆใช่ไหมคะ
นั้นแหละพี่
โอ้พี่จำได้แล้วค่ะ
โอเคโอเค
จัดไป
จำได้แล้วนึกออกแล้ว
เล่าให้พี่จุ๋มฟังหน่อยเราเป็นใครทำอะไรมาก่อนมาทำเอ็มเวแล้วทำไมทำเอ็มเวล่ะ เอ็มเวเนี่ย
ก็
เออ
ไม่ได้มีอะไรมากไม่ได้คิดอะไรเยอะแค่รู้ตอนนั้นรู้แค่ว่า มันได้ ไอ้อะไรนะตอนนั้นยังเป็น4%เนาะตอนนี้เป็น6แล้วที่ว่า สายงานหนึ่งสายงานนะที่เราได้เป็นมรดกอะครับ ก็ได้ทั่วฟ้าดินสลายอะพอรู้ถึงแค่นั้นก็คือตัดสินใจเลย
ค่ะ
แต่รู้สึกจะฟังวันที่14หรือ15จำไม่ได้แล้วก็รอวันที่16ก่อนตอนเย็นค่อยไปสมัครยื่นใบสมัคร ตอนนั้นที่ฟังก็ทำงานอยู่เรืออยู่ที่มหาชัยอะครับ
อ่ะ อะไรอีกหมดยังหมดยังหมดแล้ว
นะ แล้ว
หมดแล้วเหรอ
หมดแล้วก็ทำไมถึงทำแค่นั้นนะ
โอเคเอาหมดแล้วก็หมดแล้วไม่เป็นไร คนหล่อพูดน้อยต่อยหนัก คนนี้เขาเคยเป็นอะไรนะทำงานเรือแล้วทำเอ็มบีเพราะว่าอยากได้รายได้แบบ passive ก็คือชั่วฟ้าดินสลายแต่รายได้ตรงนี้ก็เกิดจากการที่เขาสอนให้คนอื่นมีรายได้ที่มาก ประมาณ 90,000 บาทสอนให้คนอื่นมีรายได้ 90,000 บาทเขาก็จะได้สมัยก่อนเป็น 6% เอ้ยสมัยก่อนเป็น 4% ปัจจุบันนี้เป็น 6% เขาเรียกว่ารายได้ชั่วฟ้าดินสลาย เขาเรียกว่ามันเป็นค่าลิขสิทธิ์ ในธุรกิจอเมมีให้ นี่ชายคุณชายโอของเรานะคะ